ท่านคิดว่าการบนบานศาลกล่าว การอ้อนวอนขอ การจุดธูปขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้น ท่านคิดว่าสิ่งนั้นช่วยท่านได้จริงหรือเปล่าครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมไม่เชื่อว่าสิ่งเหล่านั้นจะช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้ ทุกอย่างที่จะประสบความสำเร็จ หรือไม่ประสบความสำเร็จนั้น มันอยู่ที่ตัวเราทั้งหมดครับ ถ้าในเรื่องของหลักธรรมแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าเราต้องทำบุญครับ เราต้องเป็นคนมีศีล เป็นคนหมั่นทาน แล้วก็เราต้องมีการเจริญภาวนา ผมเชื่อการกระทำมากกว่าครับ ผมเชื่อเรื่องของบุญ เราทำบุญมาดี ระวังจิตถูก ระวังเหตุปัจจัยมาดีแล้ว ผมว่าสิ่งเหล่านี้แหละครับ จะเป็นพลังงานมาช่วยเรา แต่ถ้าเราสร้างอกุศลมา เราไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม เราสร้างแต่อกุศลมาตลอด ผมถามว่าพลังงานแห่งความชั่วร้ายนี้ก็ติดตามตัวเรามา เราอยากประสบความสำเร็จ มันก็ไม่มีวันได้ประสบความสำเร็จหรอกครับ สร้างเหตุปัจจัยให้ถูก และสิ่งนี้แหละครับ จะมาช่วยเราให้ประสบความสำเร็จเอง และผมไม่เคยเชื่อว่าการอ้อนวอนขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้น จะดลบันดาลให้เรานั้นได้สมหวังได้ ถ้าสิ่งนี้ช่วยเราได้จริง บนโลกเรานี้ก็มีความเสื่อมจากการเกิดแก่เจ็บตายไปได้ ผมได้ฟังธรรมจากพุทธวจนะโดยหลวงพ่อคึกฤทธิ์วัดหนองป่าพง ทำให้ผมตาสว่างในเรื่องนี้ จากสมัยก่อนนี้ผมก็มีความเชื่อว่าการบนบานศาลกล่าว การขอ การอ้อนวอน จะสามารถช่วยให้เรานั้นประสบความสำเร็จได้ แต่ความเป็นจริงแล้วสิ่งเหล่านี้ไม่เคยช่วยเราเลย ไปกัน 10 คน ไปบนบานศาลกล่าวถามว่าจะประสบความสำเร็จทั้ง 10 คนเลยไหม ถ้าการขออ้อนวอนนั้นประสบความสำเร็จได้จริง ทุกคนต้องสมปรารถนาทั้งหมด แต่นี่ไป 20 คน ไป 100 คน เผลอๆก็ไม่ได้ทั้ง 100 คนนั่นแหละครับ การได้นั้น พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่ใช่ได้จากการขอ เป็นการได้ที่จากการเราได้สร้างบุญบารมีมา ถ้าใครคิดว่าใครยังติดในเรื่องของการบนบานศาลกล่าวอยู่ การสะเดาะเคราะห์นอนโลง สะเดาะเคราะห์ต่อโชค ต่อชะตา อะไรต่างๆนี้ ตรงนี้ผมก็ไม่สามารถที่จะไปห้ามความคิดของใครได้ คือความคิดนั้นเป็นอิสระของแต่ละคน สิ่งที่ผมมาพูดในวันนี้ก็คือว่า ผมเชื่อในธรรมะอันประเสริฐของพระพุทธเจ้า ผมเชื่อในคำสอนต่างๆแล้วเหตุปัจจัยตรงนี้ก็เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งว่า ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดบนโลกนี้ ในจักรวาลนี้นะครับจะดลบันดาลให้เรานั้น ได้สุขสมหวังได้ตามที่เราต้องการ แล้วก็ไม่มีสิ่งใดนั้น ทำอะไรเหนือกรรมเราได้ เราจะได้ดี หรือเราจะ ได้ทุกข์ได้ความทุกข์ มันก็เกิดจากการกระทำของเราทั้งนั้น ถ้าเราอยากมีความสุขเราอยากมีความสุขทั้งทางโลกและทางธรรม เราก็ต้องหมั่นในการ รักษาศีล ให้ทานเจริญภาวนา สามปัจจัยนี้คือเป็นสิ่งที่ ดีที่สุดแล้วครับ ผมเชื่อในคำสอนนะครับว่าการทำสามอย่างนี้ก็คือ เป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้น เกิดมาเป็นมนุษย์ สมบัติ นะครับ ถ้าจะเดินทางธรรมก็สามารถ เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้เร็ว และทุกท่านนั้นมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับว่า เรื่องของการบนบานศาลกล่าวนั้น มีอยู่จริงไหม แต่สำหรับผมแล้วผมไม่เชื่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่มาสอบถามความคิดเห็นจากทุกคนนะครับว่า ใครยังบนบานศาลกล่าวอยู่บ้างและคิดว่าการบนบานศาลกล่าวนั้น ช่วยเราได้จริงหรือไม่ อย่างที่บอกนะครับว่าผมไม่เชื่อว่าการบนบานศาลกล่าวนั้นช่วยเราได้จริง